Go!
โอ้ย ใครวะใครวะ
โอ้ย
ลื่นเว้ย
คนโบราณ วันโบราณ นี่จับกล้องไว้ก่อนที่จะเป็นแฟน
ไล่ไปทันแล้ว
Red Lap นะครับ 18.106 โดยสุธีครับ สุธีตอนนี้ขึ้นนำเรวัตไปนะครับ
ตอนครับที่โอเค
ระวังนะพี่แดงจ้องลักไก่อยู่นะทีนะ
พี่แดงแกปังอ่ะ
โอ้โหเรวัตนี่พยายามเข้าในครับเกี่ยวกันเกี่ยวกัน
ใจเย็นใจเย็น ขอบคุณครับ
เป็นไรวะ
เป็นสุธีครับ Red Lap 18-1ครับอันดับ2เป็นเรวัตครับ Red Lap 18-3อันดับ3เป็นโกจายครับ4เป็นโจ้5เป็นจอนนะครับ
พี่แดงไม่เลี้ยวแล้ว
1กับ2นี่ ขับกันเนียนทั้งคู่นะครับ F1 ก็พอจะสะกิดกันได้ของจริงนี่โดนกันนิดหนึ่งนี่วิ่งงงตัวว่อนทั่วสนามนะ2 นาทีผ่านครับ คุณปอนระวังครับโอเคครับ
ยางบางๆก่อนดีกว่าเนี่ย
ก็เรวัตเข้าที่1มา2ลูกครับการันตีที่1ครับ ส่วน สุธีครับถ้าฮีทไม่เข้าที่1ก็การันตีแน่นอนว่าที่2ครับ19 แต้ม 3 นาทีครับรุ่นต่อไปเป็นมินินะครับ B Final นะครับ เลวัต ยังตามอยู่ครับสุธีแซงเชื้อโอ้โหไปชนกับคุณน้อยครับ ไม่ใช่คุณน้อยครับ เป็นคุณ ตั้งนะครับ เลวัตพลาดกันแล้วครับเลวัต
เฮ้ยอะไรวะ
ปล่อยสุธีไปยาวเลยนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถ้าทีเดียวนี้ตามถึง 3.5 วิครับ
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
อันดับ 3 ก็ยังเป็นกระจายนะครับในสี Yellow Camel นะฮะ อันดับ 4 เป็นโจ้ครับตามอยู่พอสมควรครับ อันดับ 5 เป็นจอนนะครับ
ไล่ไม่ทันแล้วครับ
สุธีก็น็อกรอบตัวจ่ายไปครับ นาทีสุดท้ายครับ ในวัดไล่มาจาก 3.5 วิเหลือ 2.2 วิครับ
ไปแล้วเอ็ก อ้าวมีอะไรเก็บเป้า
รถหลับมาแล้วนะครับ19นะครับจุดขอโทษครับ 17.2 7924 ครับโดยเรวัตครับ เรวัตชักจะเข้าแรง ตะบัดสุธี เป็นไรครับสุธี
ยกเลยพี่เปายกเลย
ไม่รู้อ่ะมันหยุดไปเฉยๆอ่ะ
อยู่ดีๆรถมันเลี้ยวสุธี
โอ้ย
รอบสุดท้ายครับกลับมาเป็นเรวัตขึ้นนำนะครับ สุธี finish นะครับกดจ่าย finish ครับ เป็นโจ้ finish ครับ รอน finish รอน finish ครับ finish ทุกคนครับ